นะคะข้ามมาที่ไต้หวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของเขา นั่นก็คือวันชาติไต้หวัน ในโอกาสนี้ผู้นำไต้หวันค่ะไช่อิงเหวินก็มีการกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งเนื้อหาใจความที่พูดในสุนทรพจน์เนี่ยคุณผู้ชม มันมีบางคำพูดที่ฝากไปถึงจีนด้วยนะคะ นี่เป็นคำกล่าวของไช่อิงเหวินที่ล่าสุดเนี่ยออกมาบอกเลยบอกว่า ประชาคมระหว่างประเทศกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับอำนาจที่ขยายตัวของจีน แล้วก็บอกว่าแต่ไรมาจีนเนี่ยมองว่าไต้หวันเนี่ยเป็นดินแดนของตัวเอง ไม่เคยทิ้งความพยายามที่จะใช้กำลังเพื่อนำไต้หวันกลับมารวมกับแผ่นดินใหญ่ และท่าทีเช่นนี้ไช่อิงเหวินบอกว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในระยะหลังไช่อิงเหวินมีการอ้างถึงสุนทรพจน์ของสีจิ้นผิง ก่อนหน้านี้ที่สีจิ้นผิงเคยพูดต่อสหประชาชาติ โดยไช่อิงเหวินบอกนะคะว่าสุนทรพจน์นี้ทำให้ชาวไต้หวันมีความหวัง เพราะว่าตอนนั้นสีจิ้นผิงบอกต่อสาธารณชนว่าจีนจะไม่แสวงหาอำนาจการขยายตัวหรือขอบเขตอิทธิพลไช่อิงเหวินก็เลยบอกว่าหวังว่าคำพูดของสีจิ้นผิงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จากนี้เรามุ่งมั่นที่จะรักษาเสถียรภาพข้ามช่องแคบ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ไต้หวันสามารถแบกรับได้เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งไต้หวันและจีน ส่งสารไปถึงจีนว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าโลก ครอบครองโลกนี้ทั้งโลกนะคะ
ครับ